สิ่งที่ตามนุษย์มองเห็นนั้นเป็นสิ่งชั่วคราว แต่สิ่งที่ตามองไม่เห็นนั้นเป็นสิ่งนิรันดร์ พี่น้องที่รักทั้งหลาย คุณจะเลือกเอาสิ่งชั่วคราว หรือสิ่งที่นิรันดร์ อยู่ที่เราทั้งหลายเลือกกันเอง ขอพระเจ้า อวยพระพรทุกท่านครับ ครับ เรื่องการได้รับผลกระทบกระเทือนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั้น เป็นเรื่องต่อเนื่องมานาน จนถึงบัดนี้เป็นเวลานานถึง สอง ปีเศษ ซึ่งไม่เคยมีเชื้อโรคใด ที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ต่อเนื่อง มานานถึง สอง ปีเศษ และบัดนี้ก็ยังไม่มีทีท่าที่จะลดน้อยลง ผลกระทบคือเศรษฐกิจถดถอย หลายๆธุรกิจก็ปิดกิจการ หลายๆบริษัทห้างร้าน แม้กระทั่งโรงงาน ต้องลดจำนวนคนลง ทำให้คนตกงาน ขาดรายได้ และสิ่งสำคัญคือ ไม่มีใครคิดว่าเขาจะไม่ติด เชื้อโรคโควิด สิบเก้า และเชื้อก็กลายพันธุ์ไปเรื่อยๆเรากำลังต่อสู้กับศัตรูที่มองไม่เห็น จึงทำให้จิตใจของเราเป็นห่วง แต่สำหรับคริสเตียนแล้วเราเชื่อพึ่งในพระเจ้า เราจะดำเนินชีวิตตามคำสอนของพระเจ้าทุกอย่าง เชื่อพึ่งในพระองค์ จิตใจของเราก็จะไม่เป็นทุกข์ ครับชีวิตของมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในโลกนี้ ไม่มีสุดสำเร็จ ตามที่มีคำพูดหนึ่งพูดว่า เราเลือกเกิดไม่ได้ แต่ทุกสิ่ง อยู่ที่การตั้งใจของเราเอง สัตย์ซื่อขยันอดทน เอาใจใส่ กับสิ่งที่เรามี สิ่งที่เราทำ และให้เราทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ไม่ไปทะเลาะวิวาทกับใคร ไม่ทำตัวเป็นตะแคร่ขวางคอง ที่จะเป็นที่รักของคนส่วนมาก และเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า ชีวิตของเราก็จะมีความสุข ผมเชื่อว่าคนจำนวนมากคงคิดไม่ถึงว่า โควิด สิบเก้า จะมีฤทธิ์เดชต่อเนื่องมาจนถึงบัดนี้ เป็นเวลาสองปีเศษ และก็ได้กลายพันธุ์เป็นเดลต้าโอมิครอน และอื่นๆอีก ที่จะตามมา ตอนแรกเมื่อปลายปีที่แล้ว เราก็คิดว่า สองปีแล้วเชื่อว่าเข้าสู่ปีใหม่อาจจะจบลงได้ แต่ไม่คิดว่ากลับมีผู้ติดเชื้อมากขึ้น เราก็หวังว่า กลางปีนี้อาจจะจบ ถ้าไม่จบก็ขอเป็น ปลายปีนี้ เชื่อว่าคนรอบข้างเราก็มีหลายคนติดเชื้อเช่นกัน ก็ขอพระเจ้าเมตตา ผู้คนในโลก ได้รอดพ้นจากการติดเชื้อในครั้งนี้ และได้จบสิ้น ในสิ้นปีนี้ เพื่อทุกคนจะได้พ้นภัยความชื่นชมยินดีและสันติสุขในใจก็จะกลับมา ครับจากที่ได้เรียนไปแล้วในตอนต้น ก็ขอให้เราทั้งหลาย ทั้งผู้ชมและผู้ฟังได้ดำเนินชีวิตในความถูกต้อง มีสุขภาพดี ความคิดแจ่มใส รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง สุดท้าย ก็ฝากพระธรรมตนหนึ่ง ที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ดังนี้ว่า สิ่งที่ตามนุษย์มองเห็นนั้นเป็นสิ่งชั่วคราว แต่สิ่งที่ตามองไม่เห็นนั้นเป็นสิ่งนิรันดร์ พี่น้องที่รักทั้งหลาย คุณจะเลือกเอาสิ่งชั่วคราว หรือสิ่งที่นิรันดร์อยู่ที่เราทั้งหลายเลือกกันเอง ขอพระเจ้า อวยพระพรทุกท่านครับ